พี่คนโต แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวต่างก็ล้วนมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่ เพราะสังคมไทยเป็นสังคมระบบเครือญาติอยู่กันด้วยการพึ่งพาอาศัยแต่ไหนแต่ไรมา เราได้รับการปลูกฝังกันในเรื่องของความกตัญญูผู้ที่เกิดก่อนก็ต้องรับหน้าที่สำคัญในการแบ่งเบาภาระพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยดูแลน้องๆตลอดถึงการงานภายในบ้านและที่สำคัญพี่คนโตของหลายครอบครัว ก็มักจะเป็นพี่ที่ต้องเสียสละให้กับน้องๆอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการศึกษาด้วยความลำบากเช่นนี้สิ่งที่คนเป็นพี่จะได้รับก็คือการสืบทอดกิจการของครอบครัวเป็นผลตอบแทนเราลองมาฟังเรื่องราวการเสียสละเพื่อครอบครัวของพี่ชายคนโตรายนี้กัน พ่อผมชื่อสมบัติมีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครอบครัวของพ่อมีพี่น้องห้าคนพ่อผมเป็นคนโตเรียนจบแค่ชั้นป สี่ก็ต้องออกจากโรงเรียน และรับจ้างทำงานไม้ตามที่ต่างๆกับปู่เงินทุกบาทที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของพ่อให้ปู่หมดเพื่อที่ปู่จะได้ไปซื้ออาหารและส่งให้น้องๆของพ่อได้เรียน เจ้าบัตรเอาเงินนี่เก็บไว้ซื้อเสื้อผ้าใส่บ้างสิไม่ต้องเอามาให้ข้าหมดหรอก พ่อเก็บเอาไว้เถอะน้องๆต้องใช้เงินมากเสื้อผ้าไม่จำเป็นสำหรับผมเท่าไหร่หรอก พ่อผมรักและเป็นห่วงน้องทุกคนอาอาของผมก็รักพ่อในช่วงที่ยังเป็นเด็กแต่พอโตขึ้นทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป เมื่อพวกอาอาของผมเรียนจบและพ่อมองว่าพวกเขาโตพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วพ่อก็อยากที่จะมีครอบครัวจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษาปู่ และได้รับความเห็นชอบจากปู่ในทันที แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงคัดค้านจากบรรดาอาทุกคน เนื่องจากอะไรพ่อผมไม่ได้เล่าบอกละเอียดนัก แต่ถ้าคุณผู้ฟังได้พิจารณาเนื้อหาต่อไปก็จะรู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุใด พี่บัตรจะแต่งงานไปทำไมช่วยพ่อทำนาหาเงินอย่างนี้แหละดีแล้ว จริงด้วยอายุจะสี่สิบอยู่แล้วยังจะอยากมีเมียอีก หาเหามาใส่หัวแท้ๆมีเมียก็ต้องมีข้อผูกมัดไม่อิสระไปไหนก็ไปไม่ได้ ใช่ใช่แล้วถ้ามีลูกก็ต้องรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นทำงานหนักขึ้นพี่บัตรจะรับสภาพไหวเหรอ อาอาของผมซึ่งประกอบไปด้วยอาบินน้องชายรองจากพ่ออาสุน้องผู้หญิงคนถัดมาอาโสน้องสาวคนเล็ก ปิดท้ายด้วยอารันน้องชายคนสุดท้องไม่มีใครเห็นดีเห็นงามกับปู่และพ่อของผมเลยสักคน พวกเขาต่างก็มีเหตุผลที่จะนำมาห้ามพ่อแต่ปู่เล็งเห็นแล้วว่าแท้จริงนั้นทุกคนคิดอย่างไร เจ้าบัตรมันเสียสละตัวเองทำงานส่งให้พวกเองได้ร่ำเรียนกันจนจบพอถึงตอนนี้พวกเองจะพากันมาคัดค้านไม่ให้มันไปมีความสุขในชีวิตครอบครัวเหรอ ความสุขอะไรกันพ่อสิ้นเปลืองนะสิไม่ว่ามีเมียก็ต้องเสียเงินเสียทองไหนจะเอาเงินไปแต่งเมียส่งเสียพ่อตาแม่ยาย แล้วถ้ามีลูกก็ต้องมาส่งเสียหาเลี้ยงลูกอีก แล้วคราวนี้ใครกันที่ต้องทุกข์ถ้าไม่ใช่พวกน้องๆของพี่บัตร นั่นนะสิตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาพี่บัตรเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหาเงินเข้าบ้านพวกเราต้องมีกินมีใช้ ถ้าพี่บัตรแกมีเมียและทำให้พวกเราขาดรายได้เราไม่ยอมจริงๆด้วย อ๋อพวกเอ็งคิดกันได้แค่นี้เองหรือเห็นแก่ตัวกันจริงๆเจ้าบัตรมันมีความเป็นพี่รักและเสียสละให้กับพวกเอ็งด้วยความจริงใจตลอดมา แต่ว่าที่ผ่านมาพวกเอ็งไม่คิดว่ามันเป็นพี่บ้างเลย คิดแต่เพียงว่ามันเป็นแค่คนหาเงินมาให้พวกเอ็งใช้ดีละต่อไปนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรไม่ต้องมาถามความคิดเห็นใครในบ้านข้าจะตัดสินใจของข้าคนเดียว ด้วยความโมโหประกอบกับปู่รู้ซึ้งว่าอะไรเป็นอะไรดีจากเดิมปู่กับพ่อคิดว่าคงไม่มีใครคัดค้านและน่าจะเห็นดีเห็นงามกับการที่พ่อจะมีครอบครัวแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ไม่เป็นเช่นนั้น ปู่จึงอาศัยความเป็นผู้ปกครองสรุปการตัดสินเพียงผู้เดียว พ่อจะเอายังไง ข้าจะให้เจ้าบัตรแต่งงานภายในเดือนนี้ หาไม่ได้นะพ่อผมไม่ยอม ฉันก็ไม่ยอมพี่บัตรต้องอยู่เป็นโสด ใช่ใช่หนูไม่ให้ใครมาเป็นเมียพี่บัตรหรอก ผมก็จะไม่ให้มีงานแต่งงานเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด แต่การตัดสินใจของปู่ยุ่งวุ่นวายกว่าที่คิดทุกคนไม่มีใครเห็นด้วยแถมยังคัดค้านอย่างหัวจนฝา และแน่นอนพ่อผมซึ่งเป็นคนรักน้องๆก็มิอาจจะทำตามที่ปู่บอกได้ถึงแม้ว่าปู่จะเต็มใจสนับสนุนก็ตาม พ่อถ้าทุกคนไม่อยากให้ผมแต่งงานผมไม่แต่งก็ได้อยู่เป็นโสดอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน จริงด้วยพี่บัตรเป็นพี่คนโตอยู่เป็นที่รักของพวกเราไปตลอดในบ้านหลังนี้แหละดีที่สุดจริงไหมพวกเรา จริง ทุกคนตอบรับคำพูดของอาบินกันอย่างพร้อมเพรียงและเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่อาบินพูดความคิดในการมีครอบครัวครั้งแรกของพ่อจึงต้องยุติลง พ่อเลิกคิดเรื่องแต่งงานและตั้งใจทำงานหาเลี้ยงน้องๆต่อไป ในขณะเดียวกันอาอาของผมก็ใช้เงินที่พ่อหาโดยไม่คิดที่จะแบ่งเบาภาระพ่อ ปู่จึงคิดว่าคงไม่เป็นการดีที่จะปล่อยให้พ่อเสียสละอย่างนี้ต่อไป ต่อมาปู่ได้แอบไปพูดจาสู่ขอผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้ให้พ่อโดยไม่บอกให้พ่อหรือใครๆในบ้านรู้เลย จนกระทั่งวันหนึ่งปู่มาบอกกับพ่อว่า วันนี้แต่งตัวให้หล่อๆนะเจ้าบัตรพ่อจะพาเองไปพบใครคนหนึ่ง และคนคนนี้แหละที่จะทำให้ชีวิตเองได้พบความสุข ใครกันพ่อใจเย็นๆเมื่อถึงที่บ้านเขาเองก็จะรู้เอง พ่อไม่รู้เลยว่าการเดินทางข้ามจังหวัดมาในครั้งนี้จะนำพามาซึ่งความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของพ่อเพราะคนที่ปู่จะพาพ่อไปพบคนนี้คือผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมีอิทธิพลถึงกับทำให้พ่อผมตกตะลึงและตกหลุมรักในทันที เจ้าบัตรยืนเซ่ออยู่ทำไม หนูชมนาถเขายกมือไหว้ทำไมเอ็งไม่รับไหว้เขาล่ะสสสวัสดีครับ พ่อเหมือนถูกมนต์สะกดยืนจังงังมองนิ่งที่ใบหน้าของสตรีนางนั้นเธอช่างงดงามตรึงตาตรึงใจพ่อเป็นนักหนา และเธอคนนั้นก็ทำให้พ่อเกิดความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง พ่อมีอาการเขินอายไม่อยู่ต่อหน้าเธอซึ่งความรู้สึกนี้พ่อไม่เคยเป็นกับผู้หญิงคนไหนมาก่อนเลย แม้กระทั่งสาวคนแรกที่พ่อคิดจะแต่งงานด้วยพ่อก็ไม่เคยมีอาการแบบนี้กับเธอคนนั้น หนูชมนาถคนนี้แหละที่จะเป็นเจ้าสาวของแกในอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้า หาจริงหรอพ่อ จริงสิวะแล้วครั้งนี้เอ็งก็จะได้แต่งโดยที่ไม่ต้องฟังเสียงใครมันถึงเวลาแล้วที่เอ็งจะได้สิ่งดีๆตอบแทนเจ้าบัตรลูกรักของพ่อ ปู่ช่างเป็นคนที่มีใจเป็นธรรมนักท่านได้เลือกคู่ชีวิตที่เหมาะสมให้กับพ่อและพ่อก็พึงพอใจเป็นอย่างมาก ถึงตอนนี้ไม่ว่าใครจะคัดค้านหรือห้ามปรามยังไงพ่อไม่สนใจแล้วเพราะศรรักที่ปักลงมาอย่างจังทำให้พ่อคิดได้ว่าพ่อจะอยู่เป็นโสดต่อไปคงไม่ได้ ทีนี้น้องของพ่อจะยอมหรือไม่นี่สิมันเป็นเรื่องที่น่าคิดต่อไป ถ้าพี่บัตรแต่งงานก็ไม่ต้องพาเมียเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ใช่ พวกเราไม่ยอมรับเมียของพี่บัตรมาอยู่ร่วมชายคากับเรา ความรักของพ่อช่างมีอุปสรรคจริงๆ พวกอาอาของผมไม่เข้าใจพ่อเลย แต่ไม่เป็นไร พ่อยังมีปู่ที่รักและเห็นใจพ่อ ถ้าไม่มีใครอยากให้อยู่ อย่างนั้นก็ปลูกบ้านหลังใหม่มาเสียเลย เจ้าบัตรพ่อยกที่ดินผืนที่ติดกับบ้านหลังนี้ให้กับเอง และจะเอาเงินที่พ่อเก็บไว้ปลูกเรือนหอให้เองอีกด้วย ไม่ได้นะพ่อ ทำอย่างนั้นไม่ได้ พวกผมไม่ยอมจริงๆด้วย ใช่ ฉันก็ไม่ยอม ที่ดินและเงินนั่นมันเป็นของพ่อ ลูกๆทุกคนมีสิทธิ์ พ่อจะยกให้พี่บัตรคนเดียวไม่ได้นะ ข้าจะยกให้ใครมันก็เป็นเรื่องของข้า เพราะมันเป็นสมบัติของข้า เจ้าบัตรมันเป็นลูกที่ดีตลอดมา จึงสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนบ้าง และถ้าขืนพวกเองมีปัญหากันอีก ข้าก็จะยกบ้านหลังที่อยู่กันนี้ให้เจ้าบัตรมันด้วย ถ้าใครไม่พอใจก็เชิญไปอยู่ที่อื่น คำพูดของปู่ไม่มีใครกล้าคัดค้านอีก แต่ทุกคนก็ไม่พอใจ และเมื่องานแต่งงานของพ่อเกิดขึ้น คนในครอบครัวที่ไปร่วมพิธีจึงมีแค่สองคน คือปู่กับพ่อผม แต่ไม่เป็นไร ความรักของพ่อก็ยังดำเนินไปได้ และต่อมาพ่อก็มีหลานชายคนแรกให้กับปู่ ซึ่งก็คือผมเอง ปู่จะตั้งชื่อให้ว่าเจ้าสาธิต ชื่อไพเราะดีปู่ชอบ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมเป็นที่รักของพ่อแม่และปู่ แต่เป็นที่เกลียดชังของบรรดาอาอา เพราะทุกคนไม่เคยอุ้มหรือเล่นกับผม ทั้งๆที่ทุกเดือนผมจะเป็นคนถือเงินไปให้พวกเขาใช้กันก็ตาม เอาเงินมาแล้วแกก็รีบกลับบ้านไป ไม่ต้องมาเล่นที่บ้านหลังนี้ แต่ผมจะมาเล่นกับปู่ ปู่ไม่สบาย ไม่อยากจะเล่นกับใครทั้งนั้น ไปกลับไปเล่นกับพ่อกับแม่เองโน่น ตอนนั้นถึงแม้ว่าผมยังเป็นเด็ก แต่ผมก็จำความได้แล้ว อาทุกคนของผมพยายามกีดกันผมออกจากปู่ น้อย นึกว่าพ่อแกส่งเสียบ้านนี้แล้วจะมาเล่นมานอนได้ตามสบายเหรอ ฝันไปเถอะ ในวัยเด็กผมไม่เคยเข้าใจพ่อผมเลย ว่าทำไมต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินไปให้อาใช้ ทั้งๆที่ทุกคนก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว อาบางคนของผมก็มีแฟน และมีเงินพาแฟนไปเที่ยว ทั้งๆที่ไม่มีงานทำ และแน่นอนเงินที่เขาใช้จ่ายมันก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของพ่อผม แต่พ่อก็เต็มใจที่จะให้น้องๆของแก เพราะพ่อบอกว่า มันเป็นหน้าที่ของพี่คนโตที่จะต้องให้น้องทุกคน พ่อผมช่างเป็นพี่ที่ดีเลิศประเสริฐเสียจริงๆและในขณะเดียวกันพ่อก็เป็นสามีที่ดีและเป็นพ่อที่น่าเคารพบูชาสำหรับแม่กับผม เพราะพ่อไม่เคยให้ครอบครัวของเราต้องรู้สึกว่าขาดอะไรพ่อให้ทั้งความรักและเงินทองกับลูกและเมียเช่นเดียวกับให้น้องๆของพ่อ และใช่แต่เพียงคนใกล้ตัวของพ่อเท่านั้นที่ได้รับสิ่งเหล่านี้ใครคนไหนที่พ่อรู้จักพ่อก็จะมีความจริงใจกับเขา และถ้าคนเหล่านั้นเดือดร้อนเรื่องเงินถ้าพ่อมีก็จะไม่รีรอที่จะหยิบยื่นให้กับเขาที่มาขอ พ่อบัตรป้าขอบใจพ่อบัตรมากเลยนะนี่ถ้าไม่ได้เงินจากพ่อบัตรป่านนี้ตาสุขตายคาบ้านไปแล้วพ่อช่างมีน้ำใจจริงๆพ่อผมมักได้รับการชมเชยจากคนอื่นแต่กลับกันพ่อกลับไม่เคยได้รับคำขอบคุณจากน้องๆของพ่อเลย อีกทั้งบรรดาอาอากลับพูดจาถักถางพ่อทุกครั้งเมื่อพ่อเอาเงินไปช่วยเหลือคนอื่น คิดจะทำดีเอาหน้าละสิไม่ว่า กลัวเงินมันจะบูดหรือไงถึงต้องเอาไปให้คนอื่นเขาใช้ บ่อยครั้งที่พ่อต้องถอดใจท้อแท้และไม่รู้ว่าจะทำให้น้องๆเข้าใจในตัวแกได้อย่างไรแต่ปู่ก็คอยปลอบโยนพ่อพร้อมทั้งบอกให้พ่ออดทน แล้วสักวันทุกคนก็จะเข้าใจในตัวพ่อเอง แล้วก็มีวันนั้นวันที่อาแต่ละคนของผมต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองมาเคารพในตัวพ่อ ลุงบัตรน้องชายสองคนของลุงบัตรไปมีเรื่องกับคนที่มาจากกรุงเทพตอนนี้ตีกันเละตุ้มเป๊ะเลย จริงเหรอที่ไหนหลังโรงเรียนเก่า พ่อผมตรงดิ่งไปในที่เกิดเหตุและมองหาอาบินกับอารันแต่ก็ไม่เห็นเพราะมีผู้คนมากมายกำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ตรงนั้น พ่อจึงฝ่าฝูงชนเข้าไปเพื่อจะตามหาอาสองคน และพ่อก็เจออาบินกำลังถูกรุมชกต่อยอยู่ อย่าอย่าอย่าทำน้องกูนะอย่าหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ พ่อพยายามเจรจาด้วยคำพูดแต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายพ่อก็ต้องใช้กำลังต่อสู้กับคนอีกสี่คนเพื่อจะช่วยอาบินและในที่สุดอาบินก็รอดมาได้ แต่กลายเป็นว่าพ่อต้องได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสเลือดท่วมตัว บินแกรีบกลับบ้านไป แล้วพี่บัตรล่ะไปกับผมด้วยสิ ไม่พี่ต้องตามหาโจรันมันก่อนนั่นไงมันอยู่ตรงนั้น พ่อกระเสือกกระสนเข้าไปช่วยน้องชายคนเล็กซึ่งก็กำลังเสียท่ากับศัตรูในขณะนั้นพ่อก็เห็นชายคนหนึ่งควักปืนออกมาแล้วจ่อยิงไปที่อารันอย่า สิ้นเสียงพ่อปืนก็ลั่นปังดังขึ้นมาและทุกอย่างก็เป็นเหมือนภาพนิ่ง บรรดาฝูงชนที่กำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ชะงักลงชั่วขณะ พร้อมทั้งหันไปมองตามเสียงปืนที่ดังขึ้นเป็นสายตาเดียวกัน พ่อผมเป็นคนดีที่น่าบูชาท่านยอมเสี่ยงตายโดยการกระโดดไปผลักอารันให้กระเด็นออกไปจากวิถีกระสุนแล้วพ่อก็เป็นผู้รับมันไว้แทน ซึ่งพ่อคิดว่ามันคุ้มกับการกระทำเช่นนี้ พี่บัตรผมขอโทษผมจะไม่ทำตัวเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้ว ผมผมก็เหมือนกันพี่บัตรช่วยชีวิตผมไว้ต่อไปนี้ผมขอสัญญาว่า ผมจะรักและเคารพพี่และผมจะไม่ทำให้พี่ต้องเสียใจ พ่อมีความสุขที่ได้ยินน้องชายสองคนพูดออกมาแบบนั้น และนั่นก็เป็นจุดพลิกผันให้อาทุกคนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองทุกคนนับถือพ่อและเชื่อฟังในสิ่งที่พ่อพูดถึงตอนนี้ชีวิตของพ่อจึงมีความสุขโดยสมบูรณ์แบบ หลังจากนั้นบรรดาอาอาก็หางานทำกันพ่อจึงไม่จำเป็นที่จะต้องให้เงินใครอีกนอกจากปู่ของผมคนเดียว เงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของพ่อพ่อจึงแบ่งบางส่วนให้กับการกุศลเช่นทำบุญที่วัดช่วยเหลือคนที่ลำบากยากจนบ้างพ่อยังช่วยเหลือเด็กกำพร้าอีกสองคน ส่งเสียให้ได้เรียนหนังสือ แล้วในคราวที่ใครเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยถ้าไม่มีเงินปลูกสร้างบ้านพ่อก็จะไปดำเนินการให้โดยไม่คิดเงินสักบาทเดียว ความดีของพ่อแน่นอนเมื่อทำไปแล้วย่อมไม่สูญเปล่า พ่อได้รับความรักจากน้องๆและความศรัทธาจากชาวบ้านผู้คนทั่วไปต่างพูดถึงพ่อในแง่ดีเสมอ ส่งผลให้ครอบครัวของเรามีแต่คนรักและคนชอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างของพ่อจึงมีแต่คนเรียกใช้บริการ พ่อจึงมีความสุขกับสิ่งที่พ่อทำส่วนผมก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อ ปัจจุบันนี้พ่อยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดในจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีแม่ผมอยู่เคียงข้าง และพ่อได้รื้อบ้านหลังที่ปู่อยู่ปลูกสร้างใหม่เป็นบ้านหลังใหญ่ที่ทันสมัยเพื่อให้ปู่และอาอาของผมได้อยู่กันอย่างสบาย ส่วนบ้านของเรายังคงเหมือนเดิมพ่อบอกว่า บ้านเราไม่จำเป็นต้องต่อเติมหรือขยายเพราะเราอยู่กันแค่สามคน และอีกหน่อยสาธิตก็จะต้องกลับไปเรียนหนังสือแล้วจึงไม่ต้องทำอะไรให้สิ้นเปลืองสู้เอาเงินไปสร้างบ้านหลังใหม่ของปู่ดีกว่า เพราะบ้านหลังนั้นนับวันจะมีคนมาอยู่เพิ่ม พ่อผมพูดถูกบ้านปู่ตอนนี้มีทั้งอาเขยอาสะใภ้อีกทั้งลูกของพวกเขาก็เกิดตามมาอีกหลายคนจึงสมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีพื้นที่ในการอยู่อาศัย พ่อซึ่งเป็นคนดีหยิบยื่นทั้งเงินและการก่อสร้างบ้านให้กับคนที่พ่อรักด้วยความเต็มใจ และไม่ประสงค์สิ่งใดกลับคืนมานอกจากรอยยิ้มที่พ่อได้จากบรรดาน้องๆของพ่อ บ้านเราสวยจังเลยมีความสุขจริงๆที่ได้อยู่บ้านใหม่หลังนี้ พี่บัตรช่างดีกับพวกเราจริงๆพวกเรารักพี่บัตรมากๆนะ ก่อนสิ้นปีพศนี้ครอบครัวของพวกอาอาจึงวางแผนกันว่าจะจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นที่บ้านหลังใหม่ของปู่เนื่องในโอกาสทำบุญบ้านและเลี้ยงฉลองวันเกิดให้กับพ่อของผมในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม และถือวาระนี้เลี้ยงส่งผมกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองนอก ผมจึงรู้สึกปลื้มใจที่บรรดาอาทุกคนดูจะกระตือรือร้นกับงานในครั้งนี้ งานนี้ต้องมีดนตรีและลิเกด้วยนะคนบ้านเราจะได้สนุกกัน แน่นอนและที่ลืมไม่ได้ก็คือเค้กวันเกิดต้องสั่งก้อนโตๆพี่บัตรจะได้ตัดเค้กแจกคนทั้งหมู่บ้าน ส่วนกับข้าวก็ต้องทำไว้หลายอย่างและเลือกเอาของกินที่พี่บัตรกับสาธิตชอบทั้งนั้นด้วยนะ อาแต่ละคนต่างก็แบ่งหน้าที่จัดเตรียมงานอาบินเป็นช่างไม้ที่ทำงานอยู่กับพ่อตอนนี้ได้ทีคิดรูปแบบเวทีและจัดทำขึ้นมาเองโดยมีชาวบ้านและคนงานของพ่อให้ความร่วมมือกันอย่างพร้อมเพรียง ผู้คนเหล่านี้ก็ไม่หวังสินจ้างอะไรนอกจากความเต็มใจที่จะทำให้พ่อและปู่ เวทีดนตรีทำให้หนาแน่นหน่อยนะเพราะงานนี้มีหางเครื่องมาเต้นกว่าร้อยชีวิตเชียวละ การก่อสร้างกำลังดำเนินการด้านอาหารก็เตรียมซื้อของแห้งมากักตุนงานนี้อาสุเป็นคนรับหน้าที่และอาโสซึ่งเป็นช่างเสื้อก็ไม่รีรอที่จะปล่อยเวลาให้ผ่านไป แกเรียกมาวัดตัวพ่อและแม่ของผมเพื่อจัดการตัดชุดผ้าไหมชุดใหม่ให้สวมใส่ในวันงาน พี่บัตรกับพี่ชมนาถฉันขอวัดตัวตอนนี้เลยนะเพราะเดี๋ยวจะไม่ทัน พ่อยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ภูมิใจในสิ่งที่น้องๆทำให้ ผมไม่เคยเห็นรอยยิ้มที่มีความสุขแบบนี้จากปากของพ่อมานานมากแล้ว และผมก็อยากจะเห็นพ่อมีความสุขอย่างนี้ตลอดไป